สวัสดีครับท่าน ผู้ชมนะครับผม วิชาญช่วยชูใจนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาคณะทัวร์ ท่องเที่ยวชุมชนทัวร์ ทางไทยนะครับของจังหวัดสงขลา ไปเที่ยวเกาะหนู เกาะแมวนะครับไปตามหา โลมาสีชมพูกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรา ไปมา รอบหนึ่งนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเราก็ เจอนะครับโลมา สีชมพูด้วยท่านผู้ชมครับ
อ๋อโค้ช ได้แล้วโอเคครับ เมื่อวาน
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ก็ตั้งใจกันถ้าโชคดี เราก็จะได้เห็น นะครับโลมาสีชมพูนะครับ บางเลาะนะครับนี่เป็นคน ขับเรือนะครับบางเลาะก็อยู่ บ้าน ที่สิงหนครนะครับตรงนั้นก็เรียกว่าบ้านอะไรนะ บ้านเลนะครับบ้านบางเลาะเนี่ยเขาเรียกบ้านเล บ้านเลสิงหนครนะครับคนบ้านเลเนี่ย ก็จะทำประมง ทำปลาเค็มนะครับทำปลาอะไรต่างๆใช่ไหมนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย รู้ไหมครับว่าการนำเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวเนี่ย โด่งดังขึ้นมาแบบ คอยดูนะครับ ทัวร์ทางไทยลงเนี่ยพวกเรามาเนี่ยมันจะจุดประกายให้ดังไปทั่วประเทศเลย นะครับแล้วก็ คณะอื่นๆเนี่ยก็จะตามมาเดี๋ยวจะมีคณะอื่นๆตามมาบางเตรียมเรือไว้ได้เลยนะครับบางเลาะเนี่ยเตรียมเรือไว้ได้เลยทำเรือสวยๆ เขียนภาพสวยๆนะครับให้เป็นเอกลักษณ์หลังจากนี้เนี่ย ก็จะมี เชื่อว่านะครับนักท่องเที่ยว มาเลหรือว่าคนต่างชาติที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ ผมกำลังจะผลิตสารคดี ที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาจีนด้วยนะครับเร็วๆนี้ ผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็น บรรณาธิการของสถานีโทรทัศน์ไอทีวี ผมเป็นมือดีเลยนะครับในการผลิตสารคดีโทรทัศน์ เคยได้ รางวัล แสงชัยสุนทรวัฒน์นะครับล่าสุดเนี่ยผมผลิตสารคดีให้ศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดสตูลส่งประกวดศาลดีเด่นระดับประเทศ ศาลจังหวัดสตูลศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสตูลเนี่ย ได้ลำดับที่2ของประเทศนะครับซึ่งผมเป็นคนผลิตสารคดีเองเรื่องเด็กและเยาวชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะผลิตสารคดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ท่องเที่ยว ชุมชนของจังหวัดสงขลานี่แหละ จะเลือกเส้นทางเกาะหนูเกาะแมว จะเลือกเส้นทางกินทุเรียน จะเลือกเส้นทางเขาพระนี่แหละ มานำร่องนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นสารคดี3ภาษานะครับ ซึ่งผมตั้งใจที่จะผลิต ให้กับจังหวัดสงขลานะครับ ให้เป็น สารคดีที่ ทุกคนสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ให้เป็นสารคดีสาธารณะไปเลยนะครับ เพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับ ไม่เกิน3 เดือนคิดว่าผมจะทำให้เสร็จนะครับชิ้นนี้
สวยมากมายเลยครับเช่นที่หน้าผาสีชมพูเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ เขาเรียกตรงนั้นเขาเรียกที่ท้ายหนูครับ ตรงถ้ำหนึ่งครับข้างหน้าครับข้างหน้าหลังเกาะหนูครับมันมีถ้ำหัวกะโหลกกับถ้ำค้างคาวครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะแมวก่อนจะไปถ่ายรูปที่วิหารสามห้องกับหินนายพลครับทำปะการัง มันมีจิ๊กซอว์อะไรด้วยอย่าให้เล่นน้ำถ้าว่าอย่าเล่นน้ำ สน็อกเกิลอะไร มีพร้อมครับ วันทุกคนเลย ที่5ตัวบางกลุ่มก็แตกกลุ่มประมาณ 3-4 ตัว เมื่อวานครับเมื่อวาน ผมไปจอดเรือที่เกาะหนูขึ้นโดดข้างเรือเลยครับให้นักท่องเที่ยวเห็นกัน เขาถ่ายภาพไม่ติดแต่ว่า มันขึ้นเร็วมากมันขึ้นโดดเร็วมากเลย ลูกปลาที่เป็นฝูงนั้นเขาจะไปกินลูกปลาที่เกาะหนูเขาจะล่าลูกปลาที่ว่า ปลาเข้ามาไข่แบบนี้เขาจะล่าทำอาหารของเขาเองปลาโลมานั้นครับ ตอนนี้
ครับข้างหน้าเรานะครับท่านผู้ชมครับข้างหน้าเราเนี่ยก็คือ เกาะแมวนะครับเกาะแมวเนี่ยเป็นลักษณะของ แมวหมอบนะครับแมวหมอบหัวแมวเนี่ยอาจจะอยู่ทางขวามือนะครับ หัวแมวเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะครับแต่ว่า เกาะแมวเนี่ยรอบๆเกาะเนี่ย หินปะการังจะเยอะนะครับจะไม่นิยม ลงไปเล่นนะครับที่เกาะแมวนะครับขับเรือชม ธรรมชาติชมหินมีหินที่มีลักษณะเหมือนกับวิหารนะครับเขาเรียกว่าวิหารแมวแล้วก็มี ตุ๊กตาเหมือนกับเป็นทหารเฝ้าวิหารแมวนะครับ มีเขาเรียกว่า มีเรียบร้อยครับ น้ำก็มี กระเป๋ายา ฉุกเฉิน ใครเมาเรือก็มียาให้นู่นยาอยู่ข้างหลัง มียาเรียบร้อยนะครับ เรือ บางเลาะบ้านเล นะครับ ใครไปเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวก็ถือว่าเป็น เรือท่องเที่ยวชุมชน เรือท่องเที่ยวของชาวบ้านนะครับบางเลาะ บ้านเลนะครับ